สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพาสุขุสุคนมากิน แกงไตปลานะคะ ขนมจีนค่ะ อยากกินโดนแล้วค่ะ กะละมังหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าเต็มหม้อเลยค่ะ เต็มหม้ออันนี้ยังบ่ฮอดครึ่งเลยค่ะ จะมีค่ะเครือเปาะ อ่าแล้วก็ปลาค่ะ แล้วก็บักม่วงหิมพานต์ไหมคะ แล้วก็บักอื้อค่ะ หรือว่าฟักทองบ้านเรานะคะ แล้วก็ไม่แล้วก็อัน ถั่วพูค่ะ โอเคเฮามาลาดกันเลยนะคะ ขนมจีนกับ เลิศค่ะเลิศเลิศเลิศ ประมาณสองกิโลเห็นบ่นี่ กิน เมิดบ่เมิดก็อีกหนึ่งเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ โอ้ยฮ้อน <laughs> ฮ้อนค่ะคือบ่ได้ มาราดกันเลยค่ะ อืม บักอื้อหน่วยบักใหญ่หนึ่งค่ะอย่าฝ้าวราดหมดเนาะค่ะเนาะ เอาซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝ้าวราดหมด ก็ส่งสิโลภ <laughs> โอเคค่ะ ก่อนสิมา ก่อนสิมากินกันกับฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะค่ะมามามาเดี๋ยวอยาก สดน้ำแต่ว่าไม่ได้เฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำแบบอุ่นรั่วนะคะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหลายน้ำหลายค่ะ เด็ดถึงใจ มา เอาส้อมก่อนค่ะ เดี๋ยวเบิ่งสิรอดบ่ อืม อืม แซ่บมาก ความนัวพอดีเลยค่ะ ตอนชิมน่ะ จะเป็นรสแบบ เอ๊ะสิเข้มๆบ่แต่ว่ามาใส่ขนมจีนไม่เค็มค่ะแซ่บแซ่บ อืม แต่ที่นั่นเนี่ย กินกับข้าวสวยก็ได้เนาะค่ะเนาะ อ่า บักอื้อฮ้อนค่ะ แซ่บอยู่นะบักอื้อ เมนูนี้ ต้องทำนอกบ้านค่ะ ในบ้านนี่โอ้ ฝรั่ง ตายเป็นแถบๆเลยค่ะ ไม่ยังค่ะ ที่ตนเพิ่น ใส่มะม่วงหิมพานต์เข้ากันพอดีค่ะ จัดหนักจัดเต็มเครื่องเลยค่ะ ถึงผักจะไม่มีก็เพราะว่าเราใส่เข้าไปในนี้เราย้ายแล้วค่ะ นัว แซ่บไปเลยค่ะแซ่บ สมอยาก ไตปลาสำเร็จก็เยอะแยะเนาะค่ะเนาะ ไม่ยากค่ะ เทลงหม้อ จบค่ะ ปรุงรส ตามที่ต้องการ ใส่ถั่วพูค่ะ ตอนแรกว่าสิใส่ถั่วฝักยาวเพราะมันหลายค่ะ ก็เลย ถั่วพูก็แซ่บ ว่าสิเฮ็ดหม้อน้อยๆ ใส่ไปใส่มาก็เต็มหม้อคือเก่าค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร แค่เชื่อเดียว กินได้นาน แซ่บ แกงไตปลาเนี่ย ขาดฟักทองบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ปลาอัน มัคโครค่ะ สโมกแซ่บ มะเขือค่ะ ตัดครึ่งตัดครึ่งค่ะ มื้อนี้ก็แซ่บๆคือเก่าค่ะ แกงไตปลาค่ะ กับขนมจีน อันวิธีทำง่ายๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะมีจานที่สองแน่นอนค่ะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ